ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่าในช่วง Early Access ของเกม POE2 หรือ Path of Exile นะครับภาค สอง เนี่ยจะมีอาชีพอะไรบ้างที่เราจะได้เล่นกันนะครับซึ่งอาชีพที่เราจะได้เล่นเนี่ยประกอบไปด้วย หก อาชีพก่อนครับโดยแต่ละอาชีพนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนว่าสามารถ Ascension ได้ สอง คลาสนะครับโดยจริงๆเนี่ยในเกมตอนเปิดเนี่ยจะมีอยู่ สาม นะแต่ว่าตอน Early Access นะครับจะได้แค่ สอง นะโอเคเรามาเริ่มกันที่คลาสหรืออาชีพแรกกันเลยนั่นก็คือ Monk ครับคลาสนี้เนี่ยหลายคนน่าจะอยากเล่นกัน เพราะว่าตัวอาชีพนี้หรือคลาสนี้นะครับเป็นนักสู้ระยะประชิดที่เน้นความเร็วแล้วก็ดุดัน อาชีพนี้เนี่ยสามารถพุ่งเข้าออกการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วมากครับ โดยสามารถเล่นได้สามสายหลักๆเลยก็คือไฟฟ้า น้ำแข็ง และก็ลม ซึ่งเราสามารถผสมแล้วก็ใช้ combo กันได้ โดยตัวอย่างของ skill ที่เราจะได้เห็นใน gameplay เนี่ย เช่นการวางระฆังที่เมื่อเราโจมตีนะครับก็จะทำความเสียหายวงกว้างออกไปด้วย อย่างเช่นการแช่แข็งหรือการช็อตอะไรแบบนี้ได้ด้วยครับ เรียกว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าจะเล่นสนุกเลย เข้าเร็วออกเร็วแถมมี skill หมู่ค่อนข้างจะเยอะด้วย มาต่อกันที่อาชีพที่สองนะครับยังคงอยู่กับสายประชิดอยู่อย่าง Warrior นะครับอาชีพนี้เนี่ยมีความคล่องตัวที่ถือว่าต่ำมากครับหากเทียบกับอาชีพอื่น แต่ก็สามารถสร้าง damage ได้แบบจัดเต็มมาก แล้วก็ค่อนข้างจะหนามากเลยครับหากเทียบกับอาชีพอื่น โดยคลาสนี้นะครับมีความสามารถหลายอย่างที่เอื้ออำนวยกับการใช้โล่ทำให้ป้องกันความเสียหายจากด้านหน้าได้ แล้วก็มี skill พุ่งเข้าหาศัตรูครับทำให้ stun ได้ด้วย หรือหากจะไม่ใช้โล่เนี่ยก็ยังมี skill อื่นๆที่น่าสนใจอยู่ครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการเรียกโทเทมออกมาช่วยต่อสู้ได้ด้วย ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ครับ โดยเมื่อเราวางโทเทมนะครับจะช่วยเราใช้ skill ที่เรากำหนดเอาไว้ อย่างเช่น After Shock หรือ skill อื่นๆอะไรแบบนี้ครับ ต่อมานะครับคลาสที่สาม Ranger ครับ มาต่อกันที่สายระยะไกลกันอันนี้กันบ้าง คือคลาสนี้เนี่ยหากใครเคยเล่นภาคก่อนมาน่าจะคุ้นเคยกันดี ตัวคลาสนี้นะครับมีความคล่องตัวสูงมาก แล้วก็สามารถใช้ skill แล้วก็เดินไปด้วยกันได้ครับ พุ่งไปมาฟึบฟับมาก คนที่ชอบอะไรไวๆเนี่ยน่าจะชอบคลาสนี้ครับ ในส่วนของการเล่นคลาสนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นหลักๆ คือสายฟ้า พิษ น้ำแข็ง แล้วก็กายภาพ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน โดยสายฟ้านะครับจะเน้นทำ damaging หรือช็อตศัตรูรอบๆ ส่วนน้ำแข็งเนี่ยจะทำให้ศัตรูช้าลง หรือแช่แข็งพวกมันไปเลย แล้วก็พิษนะครับจะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับ ต่อกันที่ Mercenary นะครับ อาชีพนี้เนี่ยหลายคนน่าจะอยากเล่นกัน เป็นคลาสระยะไกลอีกอาชีพหนึ่งที่ได้รับความสนใจสูงมากครับ คลาสนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งรูปแบบการเล่นได้หลากหลายเลย โดยปรับหน้าไม้ไปตามสถานการณ์ แต่โดยหลักแล้วเนี่ยจะมีการยิงอยู่ สี่ รูปแบบเลยคือ หนึ่ง นะครับ Shotgun โจมตีระยะใกล้แบบกระจาย สอง เลย Sniper Rifle เป็นการโจมตีระยะไกลที่แม่นยำครับ สาม Assault Rifle โจมตีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ สี่ นะครับ Grenade Launcher เป็นการยิงกระสุนระเบิดครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกระสุนธาตุที่ช่วยพลิกแพลงในการเล่นได้ด้วย มาต่อกันที่ Witch นะครับหรือผู้นำกองทัพแห่งความตาย หากคุณชอบเล่นการต่อสู้อยู่แนวหลังนะครับ ปล่อยให้ลูกสมุนจัดการ Witch เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากครับ โดยอาชีพนี้หรือคลาสนี้เนี่ยสามารถเรียกกองทัพ Undead ออกมาช่วยสู้ได้ พร้อมทั้งร่ายเวทมนต์อยู่แผงหลังได้ครับ ซึ่งมี skill อยู่หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการ debuff หรือทำ damage ก็ดูเป็นอาชีพที่เรียบง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีลูกเล่นเยอะครับ จุดที่ทำให้อาชีพนี้เนี่ยน่าสนใจส่วนหนึ่งเลยก็คือของเล่นใหม่อย่าง Spirit Gem ครับ โดยเจ้า gem ชนิดนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้สกิลบางประเภทได้แบบถาวรนะครับหรือใช้ซ้ำไปเรื่อยๆ แน่นอนนะครับว่าถ้าหากว่าเอามาใช้กับ Witch เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเสกลูกน้องออกมาได้เรื่อยๆครับทุกครั้งที่ลูกน้องตาย นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถทำการปรับแต่งลูกน้องที่เรียกออกมาได้ โดยการกระจาย Spirit Cost ได้อย่างอิสระเลยครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบนะครับอาจจะเรียกตัวที่ไม่เก่งกับจำนวนเยอะๆหรืออาจจะแทรกตัวเก่งๆเข้ามาบ้างก็ได้หรืออาจจะเอาแต่ตัวเก่งๆมาก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราจะเซตยังไง แถมแต่ละตัวนะครับก็ยังมีสกิลพิเศษที่เรียกว่า Command Skill ที่เราสามารถสั่งการให้ได้ต่างหากอีกด้วยครับอย่างเช่นบางตัวเนี่ยก็จะระเบิดตัวเองได้เป็นต้นครับแล้วก็ถ้าถามว่าเราจะเพิ่มจำนวนลูกสมุนเนี่ยสูงสุดได้ยังไงก็ต้องหาอาวุธที่เพิ่มค่า Spirit Capacity ได้ครับหรืออาจจะใช้เงื่อนไขพิเศษอย่างเช่นการเรียกศพที่อยู่ในด่านก็ได้ครับต่อกันที่ Sorceress นะครับคืออาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ใช้ธาตุได้เยอะมากนะครับเป็นคลาสนักเวทที่ใช้พลังไฟน้ำแข็งสายฟ้าในการโจมตีจากระยะไกลครับ คือคลาสนี้นะครับสามารถร่ายเวทมนต์ธาตุได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างคอมโบได้แรงมาก สกิลธาตุของ Sorceress เนี่ยมีความหลากหลายมากแล้วก็คอมโบกันได้ค่อนข้างดีครับแถมที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเล่นคู่กับ Trigger Gem เพื่อปล่อยสกิลอัตโนมัติได้ครับหากเงื่อนไขครบ ถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็อย่างเช่นสกิล Flash on Ignite Gem เราสามารถใช้ร่วมกับ Firestorm ได้ครับ คือถ้าหากว่าเราจุดไฟเผาศัตรูเนี่ยแล้วติดสถานะไฟไหม้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัวนับโผล่ขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าตัวนับเนี่ยเต็มเราก็จะร่าย Firestorm ใส่ศัตรูที่ติด Ignite ด้วยอัตโนมัติเลยครับ เรียกว่าเป็นคลาสหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆครับ ตอนนี้นะครับคือคลาสทั้งหมดที่เราเล่นได้ในเกม POE สอง ก็ใครที่สนใจคลาสไหนนะครับหรือว่าอยากเล่นคลาสไหนเนี่ยก็เตรียมรอกันได้เลยครับแล้วก็ถ้าหากว่าอยากหาเพื่อนเล่นนะครับเรามีกลุ่มผู้เล่นนะครับใน Facebook แล้วก็มี Discord ของเกมนี้ด้วยสามารถกดจอยเข้ามาได้เลยครับมีกิจกรรมต่างๆให้ทำด้วย